สวัสดีครับ พบกับนิวัฒน์ โพธิ์แสงจากเพจ Mitsubishi ขอนแก่นฟรีดาวออกรถง่าย วันนี้ผมจะมาแนะนำในรุ่น Xpander Cross นะครับ ออกใหม่ล่าสุดเลย เปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญข้างหน้าเลยครับผม สิ่งที่โดดเด่นนะครับของ Xpander Cross ที่เราจะเห็นกันชัดๆเลยก็คือกระจังหน้านะครับ จะมาในแบบเงานะครับดำเงานะครับ จะเป็นกึ่งกึ่ง piano black แล้วนะครับ จะให้ความสปอร์ตดุดันมากขึ้น ส่วนไฟหน้าที่หลายๆคนเรียกร้องมาแล้วครับ ก็คือไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีทั้งไฟสูงและไฟต่ำเป็นแบบ แอล อี ดี และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างมากกว่าหลอดไส้ทั่วไป ความร้อนน้อยกว่านะครับ อายุการใช้งานยาวนานมาก ประมาณว่ารถพังไปแล้ว แต่ว่าหลอดไฟก็ยังอยู่นะครับ มาพร้อมคิ้วนะครับ คิ้วล้อนะครับ ทรงสปอร์ตเลย เห็นแล้วให้อารมณ์ดุดันบึกบึนนะครับ ดูลุยๆหน่อย แมนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ล้ออลลอยนะครับ แบบสปอร์ตนะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนกับคล้ายๆซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อหนึ่งเลย ส่วนด้านนี้นะครับ แน่นอนเรามีระบบ Smart Entry นะครับ แค่สัมผัส แล้วก็สามารถเปิดรถได้เลยนะครับผม เชิญด้านนี้นะครับ ภายในนะครับจะออกแบบเป็นสี two-tone จะมีทั้งสีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แบบ two-tone ให้ความหรูหรานะครับ แล้วก็กึ่งกึ่งสปอร์ตนะครับ ส่วนข้างบนมาแล้วครับ ราวหลังคานะครับ สีเงินตามคำเรียกร้องเลย สามารถที่จะวางแหลกหลังคาได้นะครับ หรือถ้าเป็นสายลุยๆหน่อยก็อาจจะสามารถวางโซลาร์เซลล์ไว้ข้างบนนะครับ ขับไปด้วยชาร์จไปด้วยได้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับ ส่วนข้างในนะครับ สิ่งที่แตกต่างจาก Xpander ธรรมดานะครับ ก็คือเราจะเป็นแบบ two-tone นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าสไตล์การนั่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็จะถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวรถเขาจะเปื้อนสิ่งที่สิ่งที่แตกต่างนะครับ ระหว่างรถ Xpander กับรถเก๋งทั่วไปนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเบาะของเรานะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งจะไม่สามารถปรับเอนได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Xpander เราจะสามารถเอนได้นี่ฮะตัวอย่างนี่เลย อันนี้คือสิ่งที่เหนือกว่ารถเก๋งนะครับ สองก็คือว่าของเรามีที่วางแขนให้นะครับ นี่ ตำแหน่งนี้นั่งสบายนะครับ รถทั่วไปอาจจะไม่มีนะครับ หรือแม้แต่รถ เอ็ม พี วี ยกสูง เจ็ดที่นั่งบางยี่ห้อก็ไม่มี แต่ของเรามีมาให้เลยนะครับ คราวนี้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเอาคนขายาวไปนั่งข้างหลังเนี่ย จะสามารถเผื่อแผ่ให้กับคนข้างหลังได้หรือไม่ แถวที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เบาะนั่งของเรานะครับ สามารถที่จะเลื่อนมาข้างหน้าได้นะครับ ระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่าผม อย่างผมนะฮะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิดๆนะครับ ขาก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งนะครับ นี่คือกรณีที่ว่าผมเลื่อนเบาะแถวที่สองไปข้างหน้านะครับ เพื่อที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนข้างหลัง แต่ถ้าเกิดว่าผมเลื่อนถอยกลับ เหลือเยอะขึ้นมากทีเดียวนะครับ นี่คือข้อดีของ Xpander หรือ Xpander Cross นะครับ เรามีแอร์หลังคานะครับ ตัวนี้นะครับข้างในเรามีคอยเย็นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ blower เป่าเฉยๆนะครับ แต่ว่าเรามีคอยเย็นอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของ Xpander หรือ Xpander Cross นะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันข้างหลังนี่ออกมาแนวสปอร์ตจ๋าเลยนะครับ พร้อมลุยเลย Xpander Cross นะครับ เปิดง่ายเบาแรงนะครับ ถึงจะไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโช้คแต่ก็ใช้งานง่ายนะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ที่วางรองเท้าพร้อมกับที่วางร่ม กรณีที่ว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ฝนตกแล้วเรากางร่มออกไปด้วย ปรากฏว่ากลับมาที่รถร่มเปียกนะครับ เราก็สามารถที่จะหุบร่มแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับจะมีที่วางจะมีร่องนะครับสำหรับวางร่มพอดีเลย แล้วก็น้ำที่ไหลลงไปเนี่ยก็จะไม่ทำอันตรายหรือไม่ได้สร้างความเปียกให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็คือการออกแบบมาที่ต้องชื่นชมนะครับ ต้องชื่นชมเลยนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เอาไว้ข้างล่างเพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระบริเวณรถนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการพับเบาะเนาะเชิญด้านนี้เลยครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการพับเบาะของ Xpander นี่ยากไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการนะครับ เราจะเรียกว่าระบบ One Touch ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะใช้มือเดียวหมดเลยนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ พับแล้วนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ เสร็จแล้วมาดูข้างหลังกัน ถ้าเกิดว่าผมพับทั้งหมดเลยเนี่ย ความยาวของเขาเนี่ยยาวแค่ไหนนะครับ อันนี้หลายคนฝากถามมานะครับ ในกรณีที่ว่า เคยเคยมีช่วงหนึ่งนะครับฮิตกันมากเลยสำหรับ Xpander คนที่ออก Xpander ไปนะครับ เอารถ ไปนอนที่ ภูทับเบิกเขาค้อนะครับภูเรือนะครับไม่ต้องกางเต็นท์เลยไม่ต้องไปเช่ารีสอร์ทสามารถนอนในรถได้เลย หรืออสมัยนี้เขาจะนิยมเรียกว่า camper van นะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิต ให้ดูนะครับว่า ผมสามารถขึ้นไปนอนได้จริงไหมนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตพับเบาะลงให้หมดเลยนะครับ อ่าโอเค จะลองเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะลองพับให้ดู นี่ ลืมแนะนำไปนะครับในกรณีที่ว่า เราพับเบาะลงอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนเบาะไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อว่าตรงนี้เราสามารถที่จะ ดัดแปลงได้นะครับก็คือเอาแผ่นไม้อัดมาปูทับได้นะครับสามารถเลื่อนขึ้นไปอีกได้อีกนะครับแต่ผมจะลองไม่เลื่อนดูนะครับ อันนี้คือนอนจริงเลยนะครับ สังเกตว่าสามารถปิดประตูได้ตามปกติเลย นะครับอันนี้คือนอนได้จริงนะครับ กรณีที่ไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า หลายคนต้องการที่จะคือสูงกว่าผมเนาะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเนาะ บางคนที่สูงกว่าผมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะไปข้างข้างบนได้อีกนะครับ แล้วก็เอาไม้อัดเนี่ยมาปูทับตรงนี้ได้ นะครับเพื่อเพิ่มความสูงได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรามี power outlet ให้ด้านหลัง ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้นะครับ หลายคนที่อยากรู้ว่า camper van คืออะไรนะครับสามารถเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับตอนนี้กำลังฮิตมากอยู่ที่เมืองนอกและก็ที่บ้านเราก็ กำลังเริ่มได้รับความนิยมนอนในรถกินในรถนะครับ อันนี้คือตัว Xpander หรือ Xpander Cross สามารถทำได้นะครับ ทำให้ดูแล้ว เห็นไหมครับ พื้นที่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วต่อไปเรามาดูความแตกต่างอีกนิดนึงนะครับ ระหว่างเชิญด้านนี้ครับผม ระหว่างรถเก๋งกับ รถ Xpander นะครับ ในกรณีที่ว่าเราไปเจอน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับ ไปเจอน้ำท่วมหรือว่า ไปเจอทางที่มันขรุขระนะครับเจอตัวหนอนนี่คือความสูงของรถนะครับสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ หลายคนอาจจะดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปทำดูกับรถยนต์ที่บ้านดูนะครับรถเก๋งที่บ้านดูว่าสูงต่างกันแค่ไหนนะครับกางมือออกมาให้สุดเลยครับเหลือนะครับนี่เหลือตั้งเยอะเลย รถเก๋งทั่วไปสูงประมาณไหนก็จะประมาณนี้นะครับรถเก๋งทั่วไป สูงประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ารถเก๋งทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่เอา เอามือไปลองเทียบดูนะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาเราเจอน้ำท่วมเนาะหรือว่าไปเจอทางที่มันขรุขระนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยรถเราก็จะจะสามารถ ข้ามผ่านไปได้ นะครับอย่างสบายนะครับเจอน้ำท่วมที่ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับเราก็ยังสามารถที่จะออกจากจุดนั้นได้นะครับถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องลุยน้ำจริงๆตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Xpander หรือว่า Xpander Cross ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับอยากสอบถามในเรื่องของแคมเปญนะครับค่างวดหรือว่าการเตรียมเอกสารสามารถที่จะ เข้าไปดูเบอร์โทรนะครับผมจะทิ้งไว้ที่ ข้างล่างวิดีโอตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
All new Mitsubishi Xpander Crossover ที่ตอบได้มากกว่า